กลยุทธ์การลงทุนประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ แนะนำการลงทุนในธีม เอ ไอ ผ่านกองทุนรวม TISCOAI ที่มีแนวโน้มการเติบโตแข็งแกร่งในช่วงท้ายปี พร้อมการลงทุนในอุตสาหกรรมสาธารณูปโภคหรือว่า Utility นะคะ ผ่านกองทุน B-GLOB-INFRA กองทุน Healthcare อย่าง ES-HEALTHCARE และพันธบัตรระยะสั้นอย่าง UGIS ค่ะ เนื่องจากในช่วงท้ายปีแบบนี้หุ้นกลุ่มดังกล่าวยังมีแนวโน้มได้รับประโยชน์จากการเร่งเพิ่มสัดส่วนการลงทุนของบรรดา fund manager ที่จะหนุนราคาหุ้นให้เติบโตอย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามนะคะ ควรกระจายการลงทุนไปยัง sector ที่มีความผันผวนน้อยอย่าง Utility และ Healthcare หรือการถือเงินสดก็นับเป็นอีกหนึ่งโอกาสที่น่าสนใจที่จะช่วยสร้างผลตอบแทนให้แก่นักลงทุนได้อย่างมั่นคงในช่วงเทศกาลที่กำลังเริ่มต้นนี้ค่ะ ขณะที่ดัชนีความเชื่อมั่นของผู้บริโภคสหรัฐในเดือนธันวาคมนะคะ ข้อมูลออกมาต่ำกว่าคาดค่ะ ตรงนี้สะท้อนให้เห็นถึงความกังวลที่ผู้บริโภคมีต่อสภาวะเศรษฐกิจในอนาคตของสหรัฐค่ะ ส่วนทางด้านของประธานาธิบดีสหรัฐนายโจไบเดนก็ได้เริ่มเปิดฉากสอบสวนชิปเรกาซี่ของจีน เพราะเชื่อว่าเป็นภัยคุกคามความมั่นคงของชาติค่ะ และทางด้านของตลาดรถยนต์นะคะ ทางด้าน Honda และ Nissan นั้นกำลังหารือเพื่อที่จะควบรวมกิจการกันค่ะ โดยเขามีเป้าหมายหลักเพื่อที่ต้องการลดต้นทุนการผลิตรถยนต์ไฟฟ้า อี วี ซึ่งถือว่าแม้เขาจะเคยเป็นคู่แข่งกันนะคะ แต่เพื่อความอยู่รอดนั้นจำเป็นที่จะต้องสมานฉันท์และจับมือกันเอาไว้ค่ะ